ก็ดี แต่ไม่ได้ก็ไม่ได้เออเลยมากมายนะเอาคนกันเองเนี่ยมาคิดคุยกันใช่ไหมฮะถือเป็นการเลี้ยงรับเหมียวไปด้วย
ค่ะค่ะค่ะ
โอ้อย่าลูกอย่าลูกอย่าไปแมว
โอ้เจ๊
ดูนะลูกอย่าลูก
เจ๊
เจ๊มาม่วงเนี่ย
ฝีมะม่วง
กินมามันเหนียวกินมาไหม
โอ้ฝีมะม่วงใช่มะม่วง
เนี่ยผมอีก
ลาแล้วยัง
มาหามีอะไรผู้ใหญ่
โอ้อยู่ในกล่องเกาะเอี้ย
โอ้โห แล้วก็มาบอกตาตาละ
โอ้ยหาตรงนั้น เฮ้ย
กินเหนียว
มาเลย
โอ้โหเฮ้ย เฮ้ยผู้ใหญ่ อะไรอ่ะเจอมาอยู่ในกองอ่ะ
โอ้โห กอยาขนาดนี้ใช่หรอ
โอ้ใหญ่เนี่ย
ขอนายสารวะเขา ไม่ใช่ขอเล่เอาคือไปเกะ
โอ้โห นาสารวะชาโคยาขนาดนี้ใช่หรอ
ไม่ใช่
ฮะ ไม่ใช่กอเหี้ยเหรอ แล้วมันคืออะไรทำไมข้าไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
ขอนายสารวะเขาเอาไว้ให้คุยกัน ตอนอยู่ไกลๆกัน
โอ้ยให้ผู้ใหญ่แล้วทางไงถึงจะคุยกันนะสารวัตรผู้ใหญ่ ฮะผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
ละ
ฮัลโหล เฮ้ยเรามาตั้ง
พูดไล่พูดไล่พูดไล่เลยพูดไล่พูดไล่พูดเลยพูดเลย
ใครอ่ะ
แล้วจะพูดสายกับใครล่ะครับ ฮัลโหลฮัลโหล
ได้ยินแล้ว
เขาพูดว่าอะไรพูดอะไร
ฮัลโหล
ฮัลโหล เขาพูดฮัลโหลเราเขาต้องพูดฮัลโหล ฮัลโหล
ให้เขามาดิ
ฮัลโหล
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 นี่ มา นี่เข้ามา ฮัลโหลแม่จ้าเอาผมป่าไหน
ฮัลโหล
ฮัลโหล ฮัลโหล
พอ
ฮะ
ไปเลยฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล ฮะ
ฮัลโหล
ฮ่าข้าฟ้าล่าเพื่ออีกตาอีเมียวดีอะนาย
อ๋อ นี่โทรมาจากบ้านผู้ใหญ่บนดอยใช่ไหม
ฮ่าชาละชาละเนี่ยอีกตามันเป็นไงมาข้าคิดถึงมัน
ก็ทโมนเหมือนเดิมอะนะ พักอยู่กับนายทรงเผ่าอะ
นี่นายสารวะข้าขอไปหาอีกตาที่เมืองกลัวได้วะ
ฮะ นี่ จะมากรุงเทพอีกคนนึงเหรอ
นกตัวน้อยล่องลอยในนภาร่อนทลา มาจากขอบฟ้าใด บินเจ้าบิน จะบินไปที่ใดบอกได้ไหมทำไมไม่กลัว หลงทาง ฉันเองยังกลัวเมื่อฉันจำต้องไป จากสิ่งที่ฉันเคยหวัง จากสิ่งที่ฉันเคยรักและพักใจ ใจดีๆคงจะลอยลงไป ฉันกลัวคืนละวันต้องฝัน ลำพัง รอวันว่าใครจะตามตามฝันนั้นจะเก็บฝันเก็บเอาแต่สิ่งสวยงาม ไว้ให้เธอ
จะไหวเหรอคะ คนเดียวก็เอาให้รอดซะก่อนเถอะค่ะ
คุณหวานครับ ว่าฟาลั่นเนี่ยเขาก็แค่มาเยี่ยมเพื่อนเขาเฉยๆนะครับ
แล้วถ้ามาเยี่ยมเกิดติดใจล่ะคะ แล้วไม่ยอมกลับจะทำยังไงล่ะ
อ้าว ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนะครับ ก็เดี๋ยวไปพักที่คอนโดผมก็ได้ครับ
พูดแล้วอย่าคืนคำนะคะ อ่ะ มีอะไรเนี่ยดูด้วย
มานี่สิ ฉันว่าที่ฟ้าลั่นเข้ามางานเนี่ยนะ ก็ดีเหมือนกันนะเมวดีเขาจะได้ไม่เหงาไง
สวัสดีครับ ชื่นใจไหมครับ สวัสดีครับชื่นใจไหมครับ
เจอไม่ดี
ไม่เจอค่ะคุณบัว
โถ่
ไม่มีค่ะคุณบัว
นี่แน่ใจนะว่าตามหาจนทั่วแล้ว
ก็หาทุกซอกทุกมุมแล้วค่ะ มันจะแอบหนีไปไหนแล้วก็ไม่รู้มั้งคะปล่อยมันไปเถอะค่ะ
เป็นไงครับพ่อวงเจอไหม
ในครัวก็ไม่มีหลังบ้านก็ไม่มีค่ะ แหม่ช่างหาเรื่องให้ปวดหัวได้จริงๆแม่คนนี้
ใช่ค่ะเวียนหัวด้วย
แวว ออกไปดูหน้าปากซอยสิแล้วก็ลองถามพวกมอเตอร์ไซค์ดูเผื่อใครก็จะเห็นบ้างนะ
ครับคุณบัว
โถ่
เฮ้ยอ้าวแม่เจอเหมียวแล้วแม่ โอ้ย เหมียวเธอหายไปไหนมาเขาตามหาเธอทั้งบ้านเลยนะ
มาก็ได้หนีเหรอ
ไหนตรงไหน
อยู่นี่ฮะ
โอ้ยตายแล้วจริงโอ้ยแม่เหมียว นี่เราเป็นลิงเป็นข้างหรือยังไงลงมาเดี๋ยวนี้นะ
โธ่ป้า คนมันเคยอยู่ป่านะมันก็ติดนิสัยป่าๆแบบนี้แหละ
ว้ายตะเข็น นี่ยายเหมียวนะถ้าโดนฉันอีกก็น่าดูเลยนะลงมาเดี๋ยวนี้
ลงมาเหมียวเหมียวลงมากระเดียวคุณผู้ชายพุ่นมาหันเข้าจะบดีเด้อ
อย่านะ
นายจะปิ้งมาแล้วค่ะ
ขจายลงมาไวๆแล้วก็เดียวไปอาบน้ำอาบท่าเห็นเด้อจะได้งามๆ
ไม่เอาไม่เอาน้ำอ่ะ
อะไรไป
เฮ้ยคุณซ้อนไป
ลงไปแล้ว
เหมียว
โอ้ย พี่ลมๆเถอะค่ะอย่าไปสนใจเลย
แย่จริง
อะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้จะไปถึงไหนกัน อ่ะ ไม่เจอค่ะ
เอาอีกแล้ว
ไปหาต่อ ไป ทั่วๆนะ